อย่างสิบเอกอภิวัฒน์ชาญประโคนเป็นหนึ่งในทหารที่โดนสะเก็ดระเบิดที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์กลับบ้านเป็นคนสุดท้ายแต่ก่อนจะออกจากโรงพยาบาลบอกเลยว่าผมถ้าหายดีกว่านี้
ครับ
จะกลับไปสู้จะไปอยู่แนวหน้า
โอ้โห
เนี่ยจะดูแลประเทศไทยต่อและที่ยกมือไหว้เนี่ยหนึ่งขอบคุณทุกกำลังใจ
ที่ ดูแล ทหารบาดเจ็บทุกคนรวมถึงผมด้วยแล้วก็ขอขอบคุณไปยังแพทย์ผู้รักษาทีมพยาบาล
สองขอบคุณในการดูแลของทีมแพทย์ พยาบาล และก็โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับนี่คือเป็นหนึ่งในทหารกล้าที่เราต้องยกย่องนะครับสิบเอกอภิวัฒน์ชาญประโคนนี่แหละ
ที่ดูแล รวมถึง ระยะสุดท้ายนี้ตอนนี้ก็คือการ
คืออยู่โรงพยาบาลเนี่ย
กายภาพขอบคุณไปถึง
2 เดือนนะ
คณะแพทย์กายภาพ
ให้คุณหมอที่โรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ย
พี่พยาบาลกายภาพทุกคนที่ดูแลที่ช่วยกัน
ช่วยดูแลรักษา หลังจากบาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิดที่ตาเมือนธมเมื่อ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับมีคุณพ่อคุณแม่มีน้องสาวคอยดูแลคอยให้กำลังใจวันแรกกลับมาใส่เครื่องแบบทหารเต็มยศแล้วไม่ได้ใส่มา3
ครับเดินไม่ได้
เดือนเจ้าตัวพูดเลยนะครับนี่ ชายชาติทหารนะเนาะ
โอ้โห
ด้วยความภาคภูมิใจบอกตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะไม่รอดนะเนื่องจากเส้นเลือดใหญ่ที่ขาขวาเนี่ยมันขาดแล้วเลือดมันเสียเลือดเยอะมากจนต้องส่งมาที่โรงพยาบาลสุรินทร์คุณหมอก็ผ่าตัดแล้วก็ตอนนี้ ด้วยความสามารถของทีมแพทย์ไทยต่อเส้นเลือดจนทุกอย่างกลับมาจะเป็นปกติแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้จะขอกลับไปทำหน้าที่ปกป้องดูแลอธิปไตยให้กับประเทศเหมือนเดิมครับ
พร้อมที่จะกลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิมครับไม่ท้อครับ ยังคิดที่จะทำงานทำหน้าที่ ปกป้องอธิปไตยของชาติเราต่อไป
อืม
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ ชวมัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์แล้วก็ทีมแพทย์ทุกท่านสามารถกลับมาเดินได้กลับมาใช้ชีวิตได้
ครับ อืม
เกือบจะปกติแล้ว
อ๋อจากที่เดินไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับจากที่เดินไม่ได้เลย
โอ้โห สุดยอดนะฮะ
ครับ
เราต้องยกย่องทหารแนวหน้าหน้าแนวของเราเนี่ยเยอะๆเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เงินเยียวยาด้วยนะไปถึงมือทหารของเราทุกคนแล้วหรือยังอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ครับ จริง
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ